Learn Thai สวัสดีครับ Hi there This is Learn Thai Happily with me Krustang. This video you are going to learn Thai from this news คนขับรถลงไปมหาสมุทรคน means man ขับรถ m e a means s r r v v s ลงไป means into มหาสมุทร a n s the ocean ข่าวนี้มาจากเมืองเพิร์ธในออสเตรเลียข่าวนี้มี this news มาจาก m มีส s is from เมืองเพิร์ธมีส์เพิร์ธในออสเตรเลียมีส s in ออสเตรเลียตำรวจไล่ล่าชายคนหนึ่งเขาขับรถไปที่ชายหาดตำรวจมีส s police ไล่ล่ามีส s chase ชายคนหนึ่ง m ม s a man เขาขับรถ m มิ s he drives ไปที่ m ิ s towards ชายหาดมิ s the beach รถตำรวจมาถึงชายคนนั้นขับรถลงไปมาหาสมุทรรถตำรวจมิ s the police car มาถึงมิ s arrives ชายคนนั้นมิ s the man ขับรถ m มิ s drives ลงไป means into มหาสมุทร a n s the ocean รถของเขาเริ่มจมลงเขาออกจากรถรถของเขาม n s his car เริ่มจมลง means begins to sink เขา means he ออกจาก means gets out of รถ means the car เขาพยายามจะวิหนี แต่ตำรวจสามารถจับเขาได้เขาพยายามจะมี means he tries to ว่ายหนีมี means swim away แต่ตำรวจ m ม s but the police สามารถจับมี s can catch เขาได้มี means him. s him let's read the news together ข่าวนี้มาจากเมืองเพิร์ทในออสเตรเลีย ข่าวนี้มาจากเมืองเพิร์ตในออสเตรเลียตำรวจไล่ล่าชายคนหนึ่งเขาขับรถไปที่ชายหาดตำรวจไล่ล่าชายคนหนึ่งเขาขับรถไปที่ชายหาดรถตำรวจมาถึง,ชา,นนถง,าถงชายคนนั้นขับรถลงไปมห ah าสมุทรรถตำรวจมาถึงชายคนนั้นขับรถลงไปมหาสมุทร รถของเขาเริ่มจมลงเขาออกจากรถรถของเขาเริ่มจมลงเขาออกจากรถเขาพยายามจะว่ายหนีแต่ตำรวจสามารถจับเขาได้เขาพยายามจะว่ายหนีแต่ตำรวจสามารถจับเขาได้ this is the news that you learned today if you love learning thai from news with me you can subscribe my youtube channel learn thai happily with me Kru Stang i will make a video about learning thai from news with me to you guys five days a week and i will post videos on my youtube channel from monday to friday done without. thank you so much for watching my video and learning thai with me see you again in the next news รู้ใจแฮปปี้